ถือว่าเป็นบุญเป็นบารมีมากๆ ได้มากราบสนทนาธรรมกับพระอาจารย์ต่อ ซึ่งหลายคนก็รู้ว่าพระอาจารย์ต่อนั้นอยู่วัดอะไร ก็คืออยู่วัดธรรมมณีวงศ์ จังหวัดนครนายก หลายคนก็ได้มาชมวัดแล้วก็ชมบารมี แล้วก็ท่านมีโครงการหลายๆ อย่างช่วยคนยากคนไร้คนจน โรงพยาบาลโรงเรียน แล้วก็ช่วยหลายๆ อย่างที่เท่าที่ช่วยได้ เพราะฉะนั้นแล้วญาติโยมญาติธรรมทั้งหลาย ถ้าคณะญาติธรรมญาติโยมอยากจะมาร่วมบุญสร้างบารมีกับพระอาจารย์ต่อ ก็เป็นการช่วยเหลือโรงพยาบาล โรงเรียน และก็มีโครงการหลายๆ อย่างนะอาจารย์ แล้วก็หลายคนก็ได้ เมื่อกี้นี้พระอาจารย์ได้สนทนาธรรมะกับท่านข้อหนึ่ง ท่านบอกว่าสิ่งที่เราสร้างก็คือเพื่อโปรดญาติโยมที่เป็นบัวเหล่าหนึ่งเหล่าสอง ส่วนเหล่าสามเหล่าสี่ก็คือพวกที่มีดวงตาเห็นธรรมที่หลุดพ้น แล้วก็ค่อยว่ากันทีหลัง ตอนนี้สอนธรรมะให้คนที่ยังไม่เคยเข้าวัด ทีนี้พระอาจารย์ก็ โอ้ เหมือนได้ฟังธรรมะที่วันนี้อิ่มอกอิ่มใจจริงๆ ที่ได้มานั่งฟังธรรมะพระอาจารย์ต่อ ปกติก็ดูผลงานท่านตลอด แล้วก็เคยมาชม แต่วันนี้ได้มานั่งสนทนาธรรมกับท่านถือว่าเป็นบุญเป็นกุศล เพราะฉะนั้นแล้วก็เอาบุญเอากุศลมาฝากนะ
เจริญพรนะครับ คณะศิษยานุศิษย์ของอาจารย์ลินนะฮะ ใครเป็นลูกศิษย์อาจารย์ลินก็ขอให้สุขภาพแข็งแรง อยู่เย็นเป็นสุข เจริญมั่งเจริญมี เจริญศรี เจริญสุข เจริญชัย เงินทองอุดมสมบูรณ์ เหลือเก็บเหลือกินเหลือใช้ เจอแต่กัลยาณมิตร เจอแต่กัลยาณธรรม ปรารถนาสิ่งใดไม่ผิดทำนองคองธรรมแล้วไซร้ ก็ขอให้สำเร็จโดยพลัน สำเร็จโดยพลัน สำเร็จโดยพลันด้วยเทอญ
สาธุ